อยู่เลย บรรยากาศนะครับ หญ้าที่ได้ตัดไปแล้วเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะครับเนาะ2 อาทิตย์อยู่ที่ครับต้นสะเดาไอ้ <laughs> ชะอมนะครับก็มียอดอยู่นะครับเนาะถ้าตัดนี่น่าจะแตกอีกนะครับเนาะ อันนี้หลงฝูงหรือเปล่าครับ3ตัวโอเค นะครับ ทักทายยามเย็นกันนะครับเพื่อนๆประมาณนี้ครับโคราชบรรยากาศโคราชโอม นะครับ ตึบๆเลยนะครับเนาะ เพื่อนไปถึงทางนู้นแล้วนะครับเนาะ ยังบินอยู่ตรงนี้ขอบคุณมากๆจ้าที่รับชมนะครับเนาะ เดี๋ยวก็จะไปตาม ไปหาซื้อน้ำก่อนนะครับผมในบ้านไม่มีน้ำ <laughs> น้ำแต่หุงข้าว เราโอม นะครับ ตึบๆเลยนะครับเนาะ นกเป็ดน้ำก็กำลัง กลับบ้านแล้วนะครับ ขอบคุณมากๆจ้าที่รับชมนะครับเนาะ เดี๋ยวก็จะไปตาม ไปหาซื้อน้ำก่อนนะครับผมในบ้านไม่มีน้ำ <laughs> น้ำแต่หุงข้าว เราบาทนะครับเนาะ พามาดูบัวสองสีนะครับเนาะ ก็เดียวกันแต่ นะครับมันสีม่วง อันนี้ม่วงชมพูม่วงที่ครับต้นสะเดาไอ้ <laughs> ชะอมนะครับก็มียอดอยู่นะครับเนาะถ้าตัดนี่น่าจะแตกอีกนะครับเนาะ อันนี้หลงฝูงหรือเปล่าครับ3ตัวยามเย็น โคราชบ้านฉันก็ประมาณนี้เด้อ นะครับไม่รู้จะหาอะไรถ่ายนะเพื่อนๆนะครับเนาะ สู้ๆนะครับเป็นกำลังใจให้ทุกบ้านจ้า จะเป็นขวดแบบนี้นะครับ ขวดใหญ่ ขวดละ20ประมาณนี้ครับ บรรยากาศโคราชบ้านเองไม่ต้องเก่งใจกันนะครับผม ประมาณนี้ครับผมอยู่ประมาณ2 หรือ 3 อาทิตย์นี่แหละครับ หญ้าจะได้ตัดอีกแล้วนะครับผม นี่เป็นที่ของพี่ชาย ที่อยู่ติดกันนะแล้วก็ช่วยกันตัดนะครับเนาะ อยู่ประมาณ2 หรือ 3 อาทิตย์นี่แหละครับ หญ้าจะได้ตัดอีกแล้วนะครับผม นี่เป็นที่ของพี่ชาย ที่อยู่ติดกันนะแล้วก็ช่วยกันตัดนะครับเนาะโอม นะครับ ตึบๆเลยนะครับเนาะ ขอบคุณมากๆจ้าที่รับชมนะครับเนาะ เดี๋ยวก็จะไปตาม ไปหาซื้อน้ำก่อนนะครับผมในบ้านไม่มีน้ำ <laughs> น้ำแต่หุงข้าว เราอมชมพูบางๆหวานๆนะครับเนาะ แล้วก็มีอ่างปลาไว้ชมนะครับเนาะไว้เวลานั่งเล่นนะครับต้นไม้ก็เต็ม ปลูกทิ้งไว้นะครับ ไว้ชมครับตอนเช้าอาศัยซื้อน้ำขวด คนละลิตรใหญ่นะครับ ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวปู่ไปซื้อน้ำมันไม่มีที่ยืนค่ะ ทักทายยามเย็นนะครับเนาะบรรยากาศโคราชก็ประมาณนี้ครับอยู่เลย บรรยากาศนะครับ หญ้าที่ได้ตัดไปแล้วเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะครับเนาะ2 อาทิตย์2 อาทิตย์อยู่ ประมาณนี้ครับ บรรยากาศโคราชบ้านเองไม่ต้องเก่งใจกันนะครับผม ประมาณนี้ครับผม นกเป็ดน้ำก็กำลัง กลับบ้านแล้วนะครับ อาศัยซื้อน้ำขวด คนละลิตรใหญ่นะครับโอเค นะครับ ทักทายยามเย็นกันนะครับเพื่อนๆประมาณนี้ครับโคราชบรรยากาศโคราช ชมบรรยากาศบัวบานนะครับขอบคุณครับที่รับชม อมชมพูบางๆหวานๆนะครับเนาะ แล้วก็มีอ่างปลาไว้ชมนะครับเนาะไว้เวลานั่งเล่นนะครับต้นไม้ก็เต็ม ปลูกทิ้งไว้นะครับ ไว้ชมครับตอนเช้าครับต้นสะเดาไอ้ <laughs> ชะอมนะครับก็มียอดอยู่นะครับเนาะถ้าตัดนี่น่าจะแตกอีกนะครับเนาะ อันนี้หลงฝูงหรือเปล่าครับ3 ตัวบาทนะครับเนาะ พามาดูบัวสองสีนะครับเนาะ ก็เดียวกันแต่ นะครับมันสีม่วง อันนี้ม่วงชมพูม่วงโอม นะครับ ตึ๊บๆเลยนะครับเนาะ นกเป็ดน้ำบินกันเป็นแถวเลยครับ ประมาณนี้ครับอยู่เลย บรรยากาศนะครับ หญ้าที่ได้ตัดไปแล้วเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะครับเนาะ2 อาทิตย์2 อาทิตย์อยู่โอเค นะครับ ทักทายยามเย็นกันนะครับเพื่อนๆประมาณนี้ครับโคราชบรรยากาศโคราช นกเป็ดน้ำบินกันเป็นแถวเลยครับ ประมาณนี้ครับ จะเป็นขวดแบบนี้นะครับ ขวดใหญ่ ขวดละ20อมชมพูบางๆหวานๆนะครับเนาะ แล้วก็มีอ่างปลาไว้ชมนะครับเนาะไว้เวลานั่งเล่นนะครับต้นไม้ก็เต็ม ปลูกทิ้งไว้นะครับ ไว้ชมครับตอนเช้าๆนะครับ ตึ๊บๆเลยนะครับเนาะ โอเค นะครับ ทักทายยามเย็นกันนะครับเพื่อนๆประมาณนี้ครับโคราชบรรยากาศโคราช นกเป็ดน้ำบินกันเป็นแถวเลยครับ ประมาณนี้ครับ ประมาณนี้ครับ บรรยากาศโคราชบ้านเองไม่ต้องเก่งใจกันนะครับผม ประมาณนี้ครับผม นะครับ ตึบๆเลยนะครับเนาะ ขอบคุณมากๆจากที่รับชมนะครับเนาะ เดี๋ยวก็จะไปตาม ไปหาซื้อน้ำก่อนนะครับผมในบ้านไม่มีน้ำ <laughs> น้ำจะหุงข้าว เราขอบคุณมากๆจากที่รับชมนะครับเนาะ เดี๋ยวก็จะไปตาม ไปหาซื้อน้ำก่อนนะครับผมในบ้านไม่มีน้ำ <laughs> น้ำจะหุงข้าว เรายามเย็น โคราชบ้านฉันก็ประมาณนี้เด้อ นะครับไม่รู้จะหาอะไรถ่ายนะเพื่อนๆนะครับเนาะ สู้ๆนะครับเป็นกำลังใจให้ทุกบ้านจ้าโอเค นะครับ ทักทายยามเย็นกันนะครับเพื่อนๆประมาณนี้ครับโคราชบรรยากาศโคราช เพื่อนไปถึงทางนู้นแล้วนะครับเนาะ ยังบินอยู่ตรงนี้ ประมาณนี้ครับ บรรยากาศโคราชบ้านเองไม่ต้องเก่งใจกันนะครับผม ประมาณนี้ครับผมอยู่ประมาณ2 หรือ 3 อาทิตย์นี่แหละครับ หญ้าจะได้ตัดอีกแล้วนะครับผม นี่เป็นที่ของพี่ชาย ที่อยู่ติดกันนะแล้วก็ช่วยกันตัดนะครับเนาะโอม นะครับ ตึบๆเลยนะครับเนาะ จะเป็นขวดแบบนี้นะครับ ขวดใหญ่ ขวดละ20อาศัยซื้อน้ำขวด คนละลิตรใหญ่นะครับอยู่เลย บรรยากาศนะครับ หญ้าที่ได้ตัดไปแล้วเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะครับเนาะ2 อาทิตย์อยู่ เพื่อนไปถึงทางนู้นแล้วนะครับเนาะ ยังบินอยู่ตรงนี้โอเค นะครับ ทักทายยามเย็นกันนะครับเพื่อนๆประมาณนี้ครับโคราชบรรยากาศโคราชอาศัยซื้อน้ำขวด คนละลิตรใหญ่นะครับยามเย็น โคราชบ้านฉันก็ประมาณนี้เด้อ นะครับไม่รู้จะหาอะไรถ่ายนะเพื่อนๆนะครับเนาะ สู้ๆนะครับเป็นกำลังใจให้ทุกบ้านจ้า ทักทายสวัสดียามเย็นครับเพื่อนๆบรรยากาศโคราชประมาณนี้ครับผมนะครับเนาะ อึมครึมนะครับ นี่ครับต้นสะเดาไอ้ <laughs> ชะอมนะครับก็มียอดอยู่นะครับเนาะถ้าตัดนี่น่าจะแตกอีกนะครับเนาะ อันนี้หลงฝูงหรือเปล่าครับ3 ตัว นกเป็ดน้ำบินกันเป็นแถวเลยครับ ประมาณนี้ครับ จะเป็นขวดแบบนี้นะครับ ขวดใหญ่ ขวดละ20 บาทครับ นกเป็ดน้ำก็กำลัง กลับบ้านแล้วนะครับ อยู่เลย บรรยากาศนะครับ หญ้าที่ได้ตัดไปแล้วเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะครับเนาะ2 อาทิตย์อยู่บาทนะครับเนาะ พามาดูบัวสองสีนะครับเนาะ ก็เดียวกันแต่ นะครับมันสีม่วง อันนี้ม่วงชมพูม่วงโอเค นะครับ ทักทายยามเย็นกันนะครับเพื่อนๆประมาณนี้ครับโคราชบรรยากาศโคราช ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวปู่ไปซื้อน้ำมันไม่มีที่ยืนค่ะ ทักทายยามเย็นนะครับเนาะบรรยากาศโคราชก็ประมาณนี้ครับอยู่ประมาณ2 หรือ 3 อาทิตย์นี่แหละครับ หญ้าจะได้ตัดอีกแล้วนะครับผม นี่เป็นที่ของพี่ชาย ที่อยู่ติดกันนะแล้วก็ช่วยกันตัดนะครับเนาะ ไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวปู่ไปซื้อน้ำมันไม่มีที่ยืนค่ะ ทักทายยามเย็นนะครับเนาะบรรยากาศโคราชก็ประมาณนี้ครับอยู่ประมาณ2 หรือ 3 อาทิตย์นี่แหละครับ หญ้าจะได้ตัดอีกแล้วนะครับผม นี่เป็นที่ของพี่ชาย ที่อยู่ติดกันนะแล้วก็ช่วยกันตัดนะครับเนาะ ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวปู่ไปซื้อน้ำ